สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่าน พบกันอีกครั้งกับช่อง Jsport Soccer วันนี้ผมก็มีข่าวกีฬาที่น่าสนใจมารายงานให้ฟังกันอีกเช่นเคยครับ อันดับโลกไทยขึ้นหลังอัดฟิลิปปินส์ 3-1 ทะลุเข้าชิงชนะเลิศคิงส์คัพ2024 วันที่ 11 ตุลาคม 2567 เวลา 20 นาฬิกา ณ สนามกีฬาติณสูลานนท์ การแข่งขันฟุตบอลชิงถ้วยพระราชทานคิงส์คัพครั้งที่ 50 รอบรองชนะเลิศคู่ที่ 2 ทีมชาติไทยอันดับที่ 100 ของโลก ลงสนามพบกับฟิลิปปินส์ทีมอันดับที่ 148 ของโลก เกมนี้มาซาทาดะ อิชิอิ วางปรเมศ อาจวิไลเป็นหน้าเป้า พร้อมมีชนาธิป สรงกระสินธ์ อนันต์ยอดสังวาล และเจริญศักดิ์วงกรสนับสนุน โดยที่คาคานะคำยก และอภิสิทธิ์โสรดา ได้ประเดิมลงสนามในทีมชาติไทยครั้งแรก เริ่มเกมมานาทีที่ 19 ไทยเกือบได้ประตูออกนำจากอนันต์ยอดสังวาลที่ยิงหลุดออกกรอบไปนิดเดียว หลังจากนั้นมีฝนตกมาอย่างหนักจนเกมต้องเบรกไป 1 ชั่วโมง และกลับมาเตะกันต่อก่อนที่จะไม่มีจังหวะลุ้นเพิ่มเติม จบครึ่งแรกเสมอกัน 0-0 ครึ่งหลังไทยเปลี่ยนผู้เล่น 3 คนด้วยการส่งศุภชัยใจเด็ด ศุภณัฏฐ์เหมือนตา และศศลักษณ์ไหประโคนลงไปแทนที่ของอภิสิทธิ์โสรดา อนันต์ยอดสังวาล และคาคานะคำยก นาทีที่ 53 ชนาธิป สรงกระสินธ์ลากลุยเข้าไปก่อนกดด้วยขวาเข้าไปให้ทีมชาติไทยนำก่อน 1-0 นาทีที่ 56 ไทยเกือบได้ประตูนำห่างจากจังหวะที่ศุภณัฏฐ์เหมือนตาเปิดให้ปรเมศ อาจวิไลโขกไปติดเซฟและศุภชัยเก็บตกได้ก่อนไหลให้เจริญศักดิ์ยิงหลุดกรอบออกไป นาทีที่ 63 จากจังหวะทุ่มและบอลหลุดไปถึงบิยอนมาตินคิดเตนเซนได้กลับตัวยิงเข้าไปให้สกอร์กลับมาเท่ากันที่ 1-1 นาทีที่ 68 เจริญศักดิ์วงกรเปิดให้ศุภณัฏฐ์เหมือนตาเทคตัวโขกเข้าไปให้ทีมชาติไทยออกนำอีกครั้ง 2-1 นาทีที่ 87 ศุภณัฏฐ์เหมือนตาทำชิ่งกับศุภชัยใจเด็ดก่อนยิงเข้าไปให้ทีมชาติไทยนำห่างเป็น 3-1 ช่วงเวลาที่เหลือไม่มีประตูเพิ่มเติม จบเกมทีมชาติไทยเอาชนะฟิลิปปินส์ไป 3-1 ส่งผลให้ทีมชาติไทยผ่านทะลุเข้าสู่รอบชิงชนะเลิศไปพบกับทีมชาติซีเรีย ซึ่งเป็นการลุ้นแชมป์แรกในรอบ 7 ปี ส่วนผลบอลชิงถ้วยพระราชทานคิงส์คัพครั้งที่ 50 อีก 1 คู่ ซีเรียเฉือนชนะทาจิกิสถานไป 1-0 เปิดสถิติศุภณัฏฐ์ลงครึ่งหลังโชว์ผลงานเด่นจนคว้า MVP เกมไทยชนะฟิลิปปินส์ ศุภณัฏฐ์เหมือนตากองหน้าทีมชาติไทยที่คว้ารางวัล Man of the Match ในเกมนี้จากสถิติมีโอกาสยิง 3 ครั้งเข้ากรอบ 3 ครั้งเป็น 2 ประตู กล่าวว่าสิ่งสำคัญกว่าการทำประตูได้คือการที่ทีมได้รับชัยชนะซึ่งทำให้ผมรู้สึกดีใจมากกว่าเพราะทุกคนในทีมก็ช่วยกันเล่นแต่เป็นผมที่ทำประตูได้ก็เลยทำให้ได้รับรางวัลนักเตะยอดเยี่ยมของเกมนี้ สำหรับโปรแกรมนัดชิงชนะเลิศคิงส์คัพครั้งที่ 50 ทีมชาติไทยจะพบกับซีเรียที่สนามกีฬาติณสูลานนท์ในวันที่ 14 ตุลาคม 2567 เวลา 20 นาฬิกา
ครับโหม่งมาแล้วชนะทิพย์บอลเหมือนโดนสกัดแล้วกดขวาลูกนี้ครับโอ้โห จังหวะเหมือนจะไม่เป็นใจนะครับมีโจชัวโกแมนมาสกัดแต่ว่าชนะทิพย์ยังวิ่งเติมขึ้นมาครับ
หลับฝันดีเลยครับอันนี้ทุ่มของฟิลิปปินส์โดยพอลทาบินัส ทุ่มเข้าไปในกรอบเอาแล้วจังหวะนี้ได้จริงครับโอ้โหคิดเส้นโอ้โหตีเสมอครับเป็น1-1นะครับนาทีที่63ให้กับทีมชาติฟิลิปปินส์
เปิดของเจริญศักดิ์ครับแล้วเช็ดลูกนี้ครับ
เป็นครับลูกเปิดของเจริญศักดิ์วงกร โอ้โหแล้วก็โหม่งดีด้วยนะครับศุภณัฏฐ์เหมือนตา
นี่ครับศุภณัฏฐ์เล่น 1-2 กับสุภชัยแล้ว ยิงไม่แรงครับแต่ว่า ทางได้ เข้าซ้ายของศุภณัฏฐ์ครับ การเข้าชิงชนะเลิศของทีมชาติไทยตอนนี้สูงแล้วครับ
ซึ่งการแข่งขันในครั้งนี้มีการคิดคะแนนฟีฟ่าแรงกิ้งโลก ล่าสุดสถานการณ์เรียลไทม์ทีมชาติไทยอันดับโลกพุ่งแซงปาเลสไตน์ขึ้นไปรั้งอันดับที่ 98 ของโลกเป็นที่เรียบร้อย โดยทีมชาติไทยได้รับคะแนนบวก 3.4 คะแนน รวมสะสมโลกขึ้นไปที่ 1,226.46 คะแนน ขอขอบคุณทุกท่านที่ได้เข้ามาชมคลิปนี้และพบกันใหม่ในคลิปต่อไปสำหรับวันนี้ผมก็ต้องขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับ